สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าพูนสิพามาเฮ็ดแหนมหมู หรือส้มหมู หมูส้มบ้านเฮาค่ะ เครื่องปรุงก็มีเนื้อหมู เป็นเนื้อสันในค่ะ บ่มีมัน เนื้อหมูสับมาเรียบร้อย หนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็มีหนังหมู หนังหมูยังไม่ต้ม ครึ่งกิโลค่ะ ก็สิมีพริกสด เป็นลูกโดด แล้วก็สิมีข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วก็เอาไปล้างน้ำล้างเมือกมันออกค่ะ เป็นหยังจั่งล้างเมือกออก ล้างเพราะว่าคันข้าวเฮามีเมือกหลาย แหนมเฮาก็สิเสียไวค่ะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมตำมาเรียบร้อย ใส่หลายก็หอมก็แซ่บ แล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้ก็คือเกลือ เกลือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ ใส่เกลือสองช้อนครึ่ง ช้อนแกงแบบนี้ สองช้อนเต็มๆกับอีกครึ่ง อันนี้ก็คือใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ครึ่งช้อน อันนี้ก็คือชูรสผงนัว ใส่เข้าไปให้มันนัวๆ แซ่บๆค่ะ แล้วก็มีถุงกับยาง มื้อนี้สิใส่ถุงยางมัดเอา เพราะว่าเฮ็ดกินเองใบตองหายาก ก็เลยสิเฮ็ด เฮามาเฮ็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ ก็สิไปต้มหนังหมู แล้วก็หั่นเรียบร้อย จั่งค่อยมาปรุงกันเนาะค่ะเนาะ จ้า หนังหมูก็ต้มมาเรียบร้อย หั่นมาเรียบร้อย ครึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ นี่หั่นมาเรียบร้อย อาจจะหั่นบ่ละเอียดปานใดค่ะ เพราะว่าป้ามักให้เป็นอันเส้นใหญ่ๆจักหน่อย เวลาเอาส้มหมูไปหมกมันจะได้เหนียวหนึบๆ อร่อยค่ะ เราก็มาเริ่มคั่นกันเนาะ ใส่หนังหมูลงไป หมูสับครึ่งกิโล เอ้ย หมูสับหนึ่งกิโล หนังหมูอีกครึ่งกิโลค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ใส่เกลือ เกลือนี่ เกลือบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ ใส่ไปสองช้อนครึ่ง ช้อนแกงนี่ล่ะค่ะ สองช้อนกับครึ่งค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมแล้วแต่มักเด้อค่ะ ใส่หลายก็หอม เห็นไว เทียมลงไป ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ยกเว้นข้าวเหนียวถ้าใส่ทีหลัง น้ำตาลเครื่องช้อนใส่ลงไปเพิ่มรสชาติค่ะ ผงนัวก็ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ใส่บ่ได้ คนมัก คนบ่มักก็บ่ต้องใส่ค่ะ ทีนี้เราก็สิมาคั้น คั้นส้มหมู คั้นจนว่าใช้เวลาค่ะ ใช้เวลานานมาก สามสิบนาทีขึ้นค่ะ คั้นจนว่ามันบ่ติดมือพู้นล่ะค่ะ ปั้นได้โดยบ่ติดมือเราพู้นล่ะค่ะ คั้นไปเรื่อยๆค่ะ ป้าก็สิคั้นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ส้มหมูเราก็คั้นมานานพอสมควรแล้วค่ะ ประมาณสามสิบนาทีล่ะค่ะ คั้นมาได้ประมาณสามสิบนาทีแล้ว เราก็มาเบิ่ง ข้าวก็ใส่เรียบร้อย ก็สิมาสังเกตว่าส้มหมูเราสิบ่ บ่ บ่ติดมือแล้วก็บ่ติดหม้อค่ะ สิได้ที่แล้วค่ะ บ่ติดหม้อเลยค่ะ ค่ะ สังเกตเบิ่งว่าเราปั้น ปั้นเป็นปั้นได้แบบนี้ค่ะ ปั้นได้เป็นปั้นเป็นปั้นแบบนี้ค่ะ บ่ติดมือบ่ติดหม้อ แล้วเราก็สิมาห่อแพ็คถุงนะคะ มาเบิ่งตอนแพ็คถุงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส้มหมูที่เรียบร้อยแล้ว ปั้นเป็นปั้นไว้ แล้วก็พร้อมสิห่อ เราก็มาห่อเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ มาห่อแพ็คถุง ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ถุงเลยค่ะ เฮ็ดก้อนใหญ่ๆดีกว่าใส่ถุง เวลาแพ็คถุงก็บีบเพื่อให้หมูไปอยู่ก้นๆนี่ค่ะ บ่ให้มีช่องอากาศค่ะ ใส่พริกลูกโดดเข้าไป นี่ค่ะ แล้วก็บีบให้แน่นค่ะ ให้แน่นไม่ให้มีฟองอากาศค่ะ บีบเลยค่ะ หมุนๆให้แน่นเลยค่ะ มัดให้แน่นเลยค่ะ นี่ก็สิได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นแหนมตุ้มค่ะ อาจจะบ่สวยปานใดค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ เราเฮ็ดกินเอง นี่ค่ะ สองมื้อกินได้ค่ะ ป้าก็สิห่อจนแล้วพู้นล่ะ จั่งมาเบิ่งตอนห่อแล้วอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับแหนมหมูมื้อนี้นะคะ นี่ ห่อเรียบร้อย เก็บไว้ได้สองมื้อ สองมื้อก็เป็นแล้วค่ะ สองมื้อก็กินได้แล้ว แล้วก็อากาศแบบนี้เป็นไวค่ะ คันกินบ่หมดก็มันเปรี้ยวแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดติดตามให้ป้าพูนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ